แจกเงินหมื่นเฟสสองพลาดไม่ได้รับเงิน สองแสนกว่าคน ปัญหาเดิมๆเหมือนก่อนหน้านี้เหมือนในเฟสที่หนึ่งและเฟสที่สอง ก็เตือนกันมาหลายคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ยังมีคนพลาดรับเงินหมื่นเป็นจำนวนมากในการแจกเงินหมื่นในเฟสที่สองที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ โดยคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลได้ให้สัมภาษณ์หลังรัฐบาลได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้สูงอายุที่ผ่านสิทธิ์จำนวน สาม ล้านคน แต่ก็มีผู้ที่ รับโอนได้เพียง สองล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดสิบหก คน นะครับ และก็ ที่ไม่ได้รับโอนนะครับ สองแสนห้าร้อยยี่สิบ คน สาเหตุที่ไม่ได้รับเงินมากถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน ซึ่งก็เป็นปัญหาเดิมๆเหมือนกับในเฟสที่หนึ่งที่ผ่านมาแล้วครับท่านผู้ชม และก็อีก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ บัญชีมีปัญหา เช่น บัญชีถูกปิด บัญชีติดเงื่อนไข แต่คนเหล่านี้ก็ยังถือว่ายังมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินอยู่นะครับ เพียงแต่ต้องแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อย เช่น ถ้าใครเกิดปัญหาไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็ไปติดต่อที่ธนาคารเพื่อให้เจ้าหน้าที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนให้ หรือหากท่านใดมีปัญหาเรื่องบัญชีถูกปิดหรือติดเงื่อนไข หากบัญชีเดิมถูกปิดไปแล้ว ก็ให้ไปติดต่อที่ธนาคารเพื่อเปิดบัญชีใหม่ และให้เจ้าหน้าที่ทำการผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนให้เรียบร้อย และให้เจ้าหน้าที่ทำการผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนให้เรียบร้อยเลยนะครับ หรือหากบัญชีติดเงื่อนไข ก็ไปติดต่อที่ธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่ และแก้ไขปัญหาของบัญชีให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็พร้อมที่จะได้รับเงินหมื่นในรอบโอนซ้ำอีกสามรอบที่จะโอนให้ใหม่ก็คือ โอนซ้ำครั้งที่หนึ่ง จะทำการโอนซ้ำ หลังจากที่โอนครั้งแรกหนึ่งเดือนก็คือ จะโอนในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ท่านจะต้องทำการแก้ไขปัญหาของท่าน และทำการผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พูดง่ายๆก็คือต้องผูกให้แล้วเสร็จก่อน สาม วันที่ทำการโอนนั่นเองนะครับ การโอนซ้ำครั้งที่สอง จะทำการโอนในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ท่านจะต้องทำการแก้ไขปัญหาของท่าน และทำการผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถึงจะสามารถรับโอนเงินในรอบนี้ได้ การโอนซ้ำในครั้งที่สาม ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ จะทำการโอนในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ท่านจะต้องทำการแก้ไขปัญหาของท่าน และทำการผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพัน พันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงจะสามารถรับ โอนเงินในรอบนี้ได้นะครับ นี่ก็คือปัญหาในการรับโอนเงินหมื่นนะครับที่เกิดขึ้นในเฟสที่สองครับท่านผู้ชมไหนๆก็มีสิทธิ์แล้วก็ไม่อยากให้พลาดรับเงินหมื่นในครั้งนี้ใครติดปัญหาไหนก็ให้รีบดำเนินการแก้ไขให้ทันรอบของการโอนซ้ำด้วยนะครับ ส่วนท่านที่พลาดโอกาสรับเงินในเฟสที่หนึ่งและเฟสที่สองก็ต้องรอในเฟสที่สามแล้วครับท่านผู้ชมอ่าซึ่งเฟสที่สามก็กำลังจะตามมาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้สำหรับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ให้รอฟังรายละเอียดในการเปิดให้ลงทะเบียนจากรัฐบาลอีกทีนะครับแต่รัฐบาลยืนยันมานะครับว่ายังไงยังไงนะครับก็จะทำต่ออย่างแน่นอนในเฟสที่สามอ่านี่ก็เป็นความห่วงใยและก็ข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ